สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แม่แอฟเปิดตัวลูกชายอีกคนหล่อเก่งเข้ากับน้องปีใหม่ได้ดีจริงๆ เป็นคู่แม่ลูกที่เป็นขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟ ทักษอรและลูกสาวน้องปีใหม่ที่เราจะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอด เห็นคุณแม่ที่ไหน ก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่น แถมตอนนี้น้องปีใหม่ ก็โตเป็นสาวแถมยังคุยเก่งเป็นเด็กตลก มีความสามารถที่หลากหลาย แถมยังโพสต์ถ่ายรูปก็เก่ง โดยแม่แอฟได้พาน้องปีใหม่ไปงานเปิดตัวคลินิกและสปาสำหรับน้องหมา ของคุณหมอเหน่งหนึ่งในนักแสดงเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งหมอเหน่งก็ได้เล่นเป็นลูกชายของแม่แอฟ ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แอฟนั้น ได้โพสต์ภาพหมอเหน่งกับน้องปีใหม่ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า น้องสาวอ้อนพี่ชายก็จะประมาณนี้ค่ะ @เหน่ง NN เรียกได้ว่าแต่ละภาพน่ารักแถมน้องปีใหม่ ยังอ้อนพี่เก่งมากๆเลยด้วยล่ะค่ะ